เมื่อเราทำการวิเคราะห์ตัวเลขกำลังคนเสร็จแล้วเนี่ยนะครับ ไม่ว่าจะโดยวิธีการวิเคราะห์ภาระงาน หรือโดยวิธีการกำหนดจำนวนอัตราส่วน ยกตัวอย่างเช่น เราต้องการวิเคราะห์ตัวเลขกำลังคนของพนักงานขับรถในแผนกยานยนต์เนี่ยนะครับ เราใช้อัตราส่วนว่า เรากำหนดอัตราส่วนมาตรฐานไปว่ารถส่วนกลาง 1 คัน ต่อคนขับรถ 1 คน หรือกำหนดอัตราส่วนเพิ่มเติมว่ารถผู้บริหาร 1 คัน กับคนขับรถผู้บริหาร 1 คน ถ้าเรามีรถส่วนกลางที่ใช้งานอยู่ทั้งหมด 5 คัน เราก็จะใช้คนขับรถที่เป็นคนขับรถส่วนกลางอยู่ 5 คน และมีผู้บริหารอยู่ทั้งหมดที่มีรถประจำตำแหน่ง เรียกว่าเป็นรถประจำตำแหน่งที่ได้ตามสิทธิประโยชน์เนี่ยนะครับ สมมุติว่ามีอยู่ 3 คัน เพราะมีผู้บริหารระดับสูง เป็นรองกรรมการผู้จัดการอยู่ 2 คน เป็นกรรมการผู้จัดการอยู่อีก 1 คน ดังนั้นเราก็จะใช้อัตรากำลังคนที่เป็นพนักงานขับรถผู้บริหารอีก 3 คนนั่นเองนะครับ อันนี้เป็นวิธีการกำหนดสัดส่วนอย่างง่ายๆนะครับ นอกเหนือจากการวิเคราะห์ภาระงาน ซึ่งก็จะมีวิดีโออื่นๆ ที่จะเป็นการสอนแนะหรือก็แนะนำเกี่ยวกับเรื่องของการวิเคราะห์ภาระงานนะครับ มีทั้งที่เป็นวิดีโอฝึกอบรมของหลักสูตรที่ผมเป็นคนสอนเองนะครับ แล้วก็ จะมีวิดีโอฝึกอบรมที่ไปเผยแพร่ใน Skill Lane นะครับ ซึ่งเป็นแหล่งเรียนรู้เป็นคอร์สออนไลน์นะครับที่ท่านสามารถเรียนรู้ได้อีกในช่องทางหนึ่งนะครับ คราวนี้มีข้อแนะนำเรื่องหนึ่งครับที่อยากจะคุยให้ฟัง เมื่อเราจะทำการบริหารกำลังคนอย่างได้ผลเนี่ยสิ่งที่มันควรจะต้องมีเลยก็คือนโยบายการบริหารกำลังคนนะครับ ซึ่ง ต้องเรียกว่าในยุค New Normal เนี่ยนะครับ มันเป็นนโยบาย ที่องค์กรควรจะต้องกำหนดนอกเหนือจากนโยบายในการบริหารจัดการในเรื่องอื่นๆนะครับ เพราะว่าเรื่องของกำลังคนก็เป็นเรื่องหนึ่งที่เราจะต้องบริหารจัดการให้ได้ผล เพราะมันก็จะเป็นการช่วยควบคุมหรือการช่วยลดต้นทุนในการบริหารจัดการขององค์กรในทางหนึ่งด้วย เพราะว่าต้นทุนการว่าจ้างคนเข้าทำงาน รวมทั้งต้นทุนอื่นๆ ที่เราเรียกรวมๆว่า staff cost หรือบางองค์กรก็เรียกว่า employee cost เนี่ยมันเป็นต้นทุนก้อนใหญ่ก้อนหนึ่งขององค์กรที่เราจะต้องควบคุมให้ดีนะครับ ก็เลยมีคำแนะนำในการกำหนดนโยบายการบริหารกำลังคน เอาไว้ให้ท่านได้ลองนำไปคิดแล้วลองนำไปใช้ประโยชน์ในองค์กรของท่านครับ นี่คือตัวอย่างของนโยบายการบริหารกำลังคน ซึ่งอยากให้ท่านได้ลองนำเอาหลาย ๆ เรื่องเนี่ยไปปรับใช้หรือจะในบางเรื่องก็ได้นะครับ ท่านจะเห็นเลยว่ามันเป็นเรื่องของการบริหารกำลังคนที่สอดคล้องกับแนวทางการควบคุมต้นทุนค่าใช้จ่าย ที่องค์กรควรจะต้องจัดการเลยนะครับ มาดูเรื่องแรกกันก่อนครับ นโยบายบอกว่าใช้คนน้อยแต่ได้ผลผลิตเท่าเดิม หรือได้ผลผลิตมากขึ้นนะครับ บางองค์กรก็จะกำหนดไปว่า จะให้ทุกๆฝ่ายเนี่ย เมื่อจะต้องวางแผนกำลังคนในแต่ละปีแต่ละปีจะต้องทำการวิเคราะห์อัตรากำลังคน แล้วก็จัดทำแผนการใช้กำลังคนของหน่วยงานของตัวเองเสนอกับหน่วยงานกลาง เพื่อไปกำหนดงบประมาณในแต่ละปีแต่ละปีด้วยนะครับ คือปกติแล้วเวลาเรากำหนดนโยบายหนึ่งใดเนี่ยสิ่งที่ต้องไปทำต่อไปเลยก็คือทำ action plan หรือแผนปฏิบัติการนั่นเองนะครับ ถ้านโยบายบอกว่าใช้คนน้อย แต่ได้ผลผลิต ไม่ลดลงหรือว่าได้ผลผลิตมากขึ้นด้วยซ้ำไปนะครับ ก็แปลว่าเราจะต้องมากำหนดแนวทางในการบริหารจัดการ เพื่อทำให้เรามีคนที่มีคุณภาพ หมายถึงพนักงานที่เรามีอยู่ในปัจจุบันนะครับ มีคุณภาพมี competency ไม่ว่าจะเป็นความรู้มีทักษะมีพฤติกรรมการทำงานที่มันเหมาะสมเนี่ย สูงขึ้น ในขณะที่ นานวันต่อไปเนี่ยเราจะใช้คนลดลงเป็นไปได้ครับเมื่อมีพนักงานสักคนหนึ่งลาออกไปแล้วเนี่ยนะครับเราจะไม่รับคนเพิ่มขึ้น หรือมีการเกลี่ยกำลังคนจากหน่วยงานอื่น ที่เราวิเคราะห์แล้วพบว่ามันมีอัตรากำลังคนล้นเกินอยู่นะครับ ก็โอนย้ายมา แต่ก่อนที่จะโอนย้ายมาเนี่ยก็อาจจะมีการพูดคุยตกลงกันในรายละเอียด ทั้งหน่วยงานที่ รับปลายทางทั้งหน่วยงานที่จะโอนอัตรากำลังออกมานะครับ ว่าจะมี เรื่องที่ต้องทำอย่างไรบ้าง โดยเฉพาะกระบวนการโดยเฉพาะขั้นตอนในการโอนย้ายอัตรากำลัง แล้วก็การไปเพิ่มพูนพัฒนาทักษะความสามารถของพนักงานโดยทั่วไปจะโอนย้ายจากหน่วยงาน A ไปหน่วยงาน B เนี่ย มันคงจะยากที่พนักงานสักคนหนึ่งที่จะโอนย้ายจากหน่วยงาน A เนี่ยจะมีทักษะความสามารถในการทำงานของหน่วยงาน B ซะทุกอย่างเลยนะครับ ดังนั้นมันก็อาจจะต้องมีการไป up skill re skill ของเขาเพิ่มเติมก่อนที่จะมีการโอนย้ายอัตรากำลังมา เพื่อให้มั่นใจว่าโอนย้ายคนมาแล้วจะสามารถทำงานที่มันขาดแคลนกำลังคนได้นั่นเองนะครับ ในบางองค์กรก็จะไปกำหนดว่าการสรรหา ทดแทนอัตรากำลังคนในหน่วยงานสนับสนุนเนี่ย จะต้องวิเคราะห์อัตรากำลังคนมาก่อนนะครับ แล้วก็พยายามที่จะทำให้พนักงานนี่มี multi skill หรือ 1 คนเนี่ยสามารถ มี skill ในการทำงานได้มากกว่า 1 อย่าง ไม่ว่าจะเป็นงานตามหน้าที่รับผิดชอบในหน่วยงานหรืองานนอกหน่วยงานที่ต้องไปเกี่ยวข้องก็แล้วแต่นะครับ นโยบาย อีกอย่างหนึ่งที่มักพบเลยก็คือการสรรหาและคัดเลือกคนที่ใช่อย่างพิถีพิถันนะครับ ตรงนี้อย่างที่บอกไปนะครับว่า เวลาที่เรากำหนดนโยบายเนี่ยสิ่งที่เป็น action plan สิ่งที่เป็นแผนปฏิบัติงานอะไรต่างๆ ก็ต้องกำหนดตามมานะครับ หลายองค์กรก็จะพูดถึงกันเรื่องของการมุ่งเน้นการคัดเลือกบุคลากรตาม soft skill ตามค่านิยมตามวัฒนธรรมองค์กรนะครับ เพื่อให้ได้คนที่ใช่ที่มีลักษณะ เรียกว่าเป็นคุณลักษณะ เชิงพฤติกรรมในการทำงานที่มันเหมาะกับที่องค์กรต้องการก่อน เรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญมากเลยนะครับ จากประสบการณ์ของการเป็นวิทยากรเป็นที่ปรึกษาเนี่ยเคยพูดคุยกับผู้บริหารของหลาย ๆ องค์กร โดยตั้งคำถามเล่นๆว่า ถ้าท่านจะต้องหาคนเข้ามาสักคนหนึ่งเนี่ย ท่านอยากจะได้คนที่เก่งหรือเป็นคนที่มีความคิดความอ่านดี หมายถึงถ้าเลือกได้อย่างใดอย่างหนึ่งเอาแค่อย่างใดอย่างหนึ่งนะฮะ โดยทั่วๆไปก็อยากได้ทั้งสองอย่างคือทั้งคนดีและคนเก่ง คนที่มีความสามารถมีความรู้ทักษะ แล้วก็คนที่มีพฤติกรรมหรือนิสัยการทำงานที่ดีนั่นเองนะฮะแต่ว่า ถ้าสมมุติว่าเลือกไม่ได้ล่ะ ตัดสินใจเลยทางใดทางหนึ่งจะเอาคนเก่ง หรือจะเอาคนที่มีอุปนิสัยใจคอดีนะครับ พบว่าผู้บริหาร ระดับสูงนะครับ โดยเฉพาะเจ้าขององค์กรเนี่ยส่วนใหญ่ก็เลือกคนที่ เป็นคนที่มีอุปนิสัยดี เป็นคนที่มีความตั้งใจในการทำงานสูง เป็นคนที่น่ารักเข้ามาทำงานก่อนก็แล้วกัน เพราะว่าไอ้ความรู้ทักษะฝีมือเนี่ยมันพัฒนามันปรับปรุงกันได้ ถูกต้องไหมครับ โดยเฉพาะถ้าได้รับความใส่ใจจากคนที่เป็นผู้บังคับบัญชามากขึ้นหน่อยเนี่ย ก็สามารถที่จะไปฝึกอบรมหรือไปพัฒนาเขาให้มีความสามารถในการทำงานได้ดีขึ้นนะครับ หรือมีความสามารถในการทำงานตอบสนอง ในบทบาทหน้าที่ที่เราว่าจ้างเขาเข้ามาทำงานนะครับ ดังนั้น การหาคนในแนวโน้มของการบริหารทรัพยากรบุคคลเนี่ย ถ้าท่านไปลองดูใน Recruitment Trend ของปี 2020 เนี่ยนะครับ ท่านก็จะพบจากหลายค่ายหลายสำนักก็จะบอกว่า hiring for soft skill หรือการว่าจ้างคนตาม skill ที่มันเป็น skill ของการทำงานร่วมกัน หรือ skill ในการใช้ความคิดอ่านนะครับ อันนี้คือเรื่องของ soft skill และถ้าองค์กรเรามีวัฒนธรรมองค์กรอยู่ หรือมีค่านิยมหรือคุณค่าหลักขององค์กรอยู่ ก็เอาสิ่งนั้นแหละครับ มาเป็นตัวกำหนดว่าเราจะคัดเลือกคน เราจะสรรหาสัมภาษณ์ ตามเนี้ยมาเป็นส่วนหนึ่ง แน่นอนครับ ในการเลือกใครสักคนหนึ่งเข้ามาทำงานเนี่ย มันก็จะต้องเลือกตาม ความรู้ทักษะที่เราต้องการได้ตามตำแหน่งงานถูกต้องไหมครับ แล้วก็ อุปนิสัยใจคอหรือเรียกว่าพฤติกรรมการทำงานก็แล้วกัน ที่เราต้องการตามบทบาทหน้าที่ของงานนะแต่มันไม่ใช่เท่านั้นครับ เพราะว่า ไม่ใช่แต่การทำงานในองค์กรอย่างเดียว แต่ไม่ใช่พฤติกรรมการทำงานอย่างเดียวครับไอพฤติกรรมของการดำรงตนอยู่ในองค์กร พฤติกรรมของการใช้ชีวิตร่วมกับคนอื่น ๆ ในองค์กรเนี่ย หรือแม้แต่การจะต้องไปตอบสนองต่อความต้องการของลูกค้า เพื่อให้เกิดความพึงพอใจ เพื่อให้เกิดการซื้อซ้ำต่าง ๆ เหล่านี้นะครับ มันเป็นเรื่องที่จำเป็นจะต้องฝึกฝนคนที่อยู่ในองค์กรที่เป็นบุคลากรเป็นสมาชิกขององค์กรอยู่แล้ว ดังนั้นแล้วเนี่ยการคัดเลือกคนที่ใช่ ก็เลยเป็นเรื่องที่โฟกัสมากกับเรื่องของ soft skill แล้วก็เรื่องของ ค่านิยมเรื่องของคุณค่าหลักเรื่องของวัฒนธรรมองค์กรอย่างที่ว่าไปนะครับ นอกเหนือจากเนี้ย บางองค์กรก็จะกำหนดว่าเอาละ เราจะสรรหาคัดเลือกคนแบบใช้ assessment center คือใช้หลากหลายวิธีการในการ คัดเลือกคนไม่ว่าจะเป็นการสกรีนประวัติของผู้สมัครงาน ไม่ว่าจะเป็นการให้ทำ portfolio มา ไม่ว่าจะทำคลิปวิดีโอเพื่อแนะนำตัวเอง เกี่ยวกับประสบการณ์การทำงานของตัวเองจุดอ่อนจุดแข็งของตัวเองเข้ามา รวมทั้ง performance profile หรือว่าผลงานของตัวเองเข้ามาให้เราดูประกอบการสัมภาษณ์ ประกอบการเช็คข้อมูลอื่นๆ จากบุคคลอ้างอิงอย่างเงี้ยนะครับ คือจะใช้หลากหลายวิธีการมา คัดเลือก ผู้สมัครงาน และอีกอย่างหนึ่งที่นิยมทำกันมากเลยก็คือ เนื่องจากเราต้องเน้นการคัดเลือกบุคลากรตามค่านิยมตาม soft skill ตามวัฒนธรรมองค์กรอย่างที่ว่าไป ดังนั้น ต้องตระหนักก่อนนะครับว่า ไอ้การคัดเลือกคนตามสิ่งที่มันเป็น เรื่องที่ค่อนข้างนามธรรมเนี่ยมันค่อนข้างยาก ดังนั้นอาจจะต้องมีการ ประยุกต์ใช้หรือการจัดทำสิ่งที่เรียกว่า psychometric test หรือแบบทดสอบทางจิตวิทยา เพื่อที่จะนำมาประเมิน soft skill หรือประเมินพฤติกรรมของผู้สมัครงานตามค่านิยมตามคุณค่าหลักตามวัฒนธรรมองค์กรอย่างที่ว่าไปนะครับ สิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งครับ และจะต้อง make sure ว่ามันมีภายในองค์กรของเรา ก็คือการฝึกฝนทักษะของการสัมภาษณ์ และการตัดสินใจคัดเลือกให้กับ hiring manager หรือว่าผู้จัดการหน่วยงานต่างๆ ที่เขาจำเป็นจะต้องตัดสินใจคัดเลือกคนเข้ามาทำงาน ท่านสังเกตดูนะครับว่า HR เราเนี่ยเรามีความเชี่ยวชาญอย่างมาก เรามีประสบการณ์ทุกๆวันกับการสัมภาษณ์ผู้สมัครงาน ดังนั้นเราจำเป็นต้องรู้เทคนิควิธีในการสัมภาษณ์ผู้สมัครงาน เพื่อมั่นใจว่าเราจะได้คนที่ใช่ เรารู้จักการสัมภาษณ์แบบมีโครงสร้าง เรารู้จักการสัมภาษณ์แบบ behavioral interview หรือการสัมภาษณ์เชิงพฤติกรรม ถ้าองค์กรไหนที่มี competency เราก็รู้จักการสัมภาษณ์แบบที่ใช้ competency มาเป็นฐานในการสัมภาษณ์นะครับ แต่คำถามคือมี hiring manager หรือว่า line manager สักกี่คน ที่เข้าใจเรื่องของการสัมภาษณ์แบบมีโครงสร้าง ที่จะสามารถตั้งคำถามสัมภาษณ์ได้แบบเป็นเรื่องเป็นราวกันสักนิดหนึ่งนะครับ เพราะแน่นอนครับ หากเราต้องการ การคัดเลือกผู้สมัครงานที่มันได้คนอย่างที่เราอยากได้เนี่ยเราต้องใช้การสัมภาษณ์แบบมีโครงสร้าง อันนี้มันหลีกเลี่ยงไม่ได้ มันเป็นเทคนิค มันเป็นวิธีการ ดังนั้นเราต้องมั่นใจว่า บุคลากรระดับบังคับบัญชาของเราไม่เพียงแต่ HR นะครับ จะต้องมีความสามารถในการสัมภาษณ์ แล้วก็มีทักษะในการตัดสินใจคัดเลือกผู้สมัครงานจากการวิเคราะห์คำตอบที่เราได้ยินจากผู้สมัครงานนี่แหละนะครับ เราจะฟอร์มคำถามสัมภาษณ์กันอย่างไรดี นั่นก็เป็นอีกหลาย ๆ เรื่องที่เราจะมาคุยกันใน PTC Share Channel ที่จะเผยแพร่ทาง YouTube ให้ท่านทั้งหลายได้นำไปเรียนรู้กันเนี่ยนะฮะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่แนะนำเลยก็คือในหลาย ๆ องค์กรก็ทำกันนะครับ แล้วก็นิยมกันมากโดยเฉพาะเมื่อใช้วิธีการสัมภาษณ์เชิงพฤติกรรมก็คือ การสัมภาษณ์โดยใช้รูปแบบคณะกรรมการนั่นเองนะครับ แน่นอนเราต้องควบคุมอัตรากำลังนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย การโอนย้ายอัตรากำลังจากหน่วยงานภายในก่อนเนี่ยก็เป็นนโยบายสำคัญอีกเรื่องหนึ่งที่หลาย ๆ องค์กรกำหนดไว้เป็นนโยบายการบริหารกำลังคนนะครับ ซึ่งอาจจะมีแนวทางในการเกลี่ยงานให้พนักงานที่ยังทำงานอยู่เนี่ยนะฮะได้ไปทดลองทำงานอื่น ๆ ในหน่วยงานที่เขาขาดแคลนกำลังคนดูก่อนนะครับ แล้วก็อาจจะมีแนวทางในการจัดการกับ poor performer หรือว่าคนทำงานที่ไม่มีผลงานที่ดี เพื่อให้สามารถที่จะสร้างผลงานได้นะครับ พร้อมทั้งการปรับปรุงหรือว่าลดขั้นตอนการปฏิบัติงาน เพื่อให้สามารถทำงานได้มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ และที่สำคัญอีกเรื่องหนึ่งที่เรียกว่าเป็นนโยบายแทบทุกองค์กรจะกำหนดไว้ เป็นนโยบายการบริหารกำลังคนเลยก็คือ การยกระดับความรู้ทักษะหรือว่า competency คือนโยบายที่ว่าด้วยการยกระดับความรู้ทักษะหรือ competency ของบุคลากรนะครับ ซึ่งอาจจะมีวิธีการทำอยู่หลายเรื่องนะครับ อาจจะกำหนดไว้เลยครับว่าเราจะร่วมกับหน่วยงานที่เป็นสถาบันการศึกษาทุกระดับในการผลิตบุคลากร เพื่อให้เขามีทักษะ ที่พร้อมที่จะมาทำงานได้เลยหลังจากที่เรารับเข้ามาทำงานนะครับ อาจจะมีการทำ internship program หรือมีโปรแกรมฝึกงานในช่วงของปี 3 ปี 4 ของ น้องๆนักศึกษาระดับปริญญาตรีปี 3 ปี 4 นะครับ หรืออาจจะมีโครงการสหกิจศึกษา หรืออาจจะมีทวิภาคีกับน้องๆระดับปวช ปวส เพื่อดึงเขาเข้ามาร่วมงานนะครับ นอกจากนี้อาจจะต้องจัดทำเป็นแผนการฝึกอบรมพัฒนาบุคลากร เริ่มต้นจากการทำแผนพัฒนารายบุคคลหรือว่า IDP ที่ผู้บังคับบัญชาจะมีบทบาทมีหน้าที่สำคัญอย่างมากนะครับ แล้วก็มีการจัดทำ Training Roadmap หรือว่ามีการจัดทำ เส้นทางการฝึกอบรม พัฒนาบุคลากรที่ตอบสนองกับ ความเติบโตก้าวหน้าในอาชีพของพนักงานนั่นเองนะครับ นี่คือตัวอย่างของนโยบายการบริหารกำลังคนที่ ท่านสามารถนำไปปรับใช้ได้นะครับ แน่นอนครับมันจะเป็นเครื่องมือสำคัญอย่างหนึ่งของคนทำงาน HR เนื่องจากว่าเวลาที่เรากำหนดนโยบายออกมาแล้วเนี่ยการขัดนโยบายหรือการไม่ปฏิบัติตามนโยบายนี่ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่ แล้วก็เป็นเรื่องที่ยอมรับกันได้ยากนะครับของหลาย ๆ องค์กร และนโยบายเนี่ยก็จะเป็นสิ่งที่ช่วยให้เราสามารถที่จะไปบริหารกำลังคน หรือว่าไปสื่อสารไปพูดคุยกับหน่วยงานต่างๆ เมื่อจะต้องทำงานอะไรทั้งหลายที่เกี่ยวข้องกับการวางแผนกำลังคนการวิเคราะห์ตามกำลังคนรวมทั้งการบริหารกำลังคน ในองค์กรของท่านได้อย่างมีประสิทธิภาพครับ